วันนี้ก็เป็นวันที่ธนาคารออมสิน จัดงานพิเศษขึ้นมานะครับเป็นประจำทุกปีนะครับก็เป็นงานวันออมแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับธนาคารออมสินเนี่ยถือว่าภารกิจเรื่องการส่งเสริมการออมให้กับประชาชนทั่วไปแล้วก็เด็กๆนะครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นภารกิจที่เราดำเนินการต่อเนื่องมาหลายสิบปีนะครับการที่เราเป็นธนาคารโซเชียลแบงก์หรือธนาคารเพื่อสังคมเนี่ยภารกิจอีกส่วนหนึ่งก็คือส่งเสริมให้มีความแข็งแรง ให้กับประชาชนให้กับสังคมนะครับซึ่งแน่นอนการออมเนี่ยเป็นรากฐานที่สำคัญนะเพราะฉะนั้นการออมที่ดีก็เป็นการออมที่มีปริมาณที่ต่อเนื่องจำนวนต่อเนื่องแล้วก็ปริมาณที่เยอะนะครับก็เป็นสิ่งที่สร้างความแข็งแรงให้กับสังคมแล้วก็ผู้ออมแต่ละแต่ละท่านด้วยนะครับต้องยอมรับว่าในเรื่องของ ในวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจนะครับก็แน่นอนก็มีผลกระทบเรื่องของการออมบ้าง ตามลำดับนะครับแต่ว่าในระยะยาวๆเนี่ยเมื่อสถานการณ์กลับขึ้นมาได้แล้วเนี่ยเราก็ยังเชื่อว่าการออมของไทยเนี่ยก็จะกลับเข้ามาสู่ในสภาวะที่เป็นปกตินะครับถ้าประชาชนทั่วไปหรือบุตรหลานมาออมที่ธนาคารออมสินนะครับถ้ามาเปิดบัญชีฝากออมสินห้าร้อยบาทหรือมาฝากเงินในบัญชีเดิมนะครับท่านก็จะรับกระปุกออมสินไปนะครับใบนี้นะครับเป็นกระปุกออมสินครบรอบหนึ่งร้อยเจ็ดปีนะครับก็เป็นการเฉลิมฉลองเราที่ครบรอบหนึ่งร้อยเจ็ดปีด้วยนะครับเป็นรางวัลไปตามจำนวนที่มาฝากนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเป็นกรณีพิเศษนะครับถ้าเป็นเด็กเยาวชนอายุ เจ็ดถึงสิบห้า ปีมาฝากในวันนี้นะครับก็ได้รับสามต่อนะครับนอกจากต่อแรกได้กระปุกแล้วถ้าออมต่อเนื่องกับเรานะครับก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษ ที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าสูงมากนะครับสำหรับเด็กอายุ เจ็ดถึงสิบห้า สิบห้า ปีนะครับ แล้วก็ถ้าออมต่อเนื่องไปทุกเดือนเดือนละไม่ต่ำกว่าห้าสิบบาทนะครับจนถึงสิงหาคมปีหน้านะครับก็สิบเดือนอันนี้ก็เป็นการส่งเสริมการออมระยะยาวเนี่ยก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลนะครับรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งร้อยแปดรางวัลนะครับรวม หนึ่งล้านแปดหมื่น บาทอันนี้ก็ปีหน้าเตรียมตัวฉลอง การที่ออมสินครบหนึ่งร้อยแปดปีด้วยไปด้วยกันนะครับนอกจากนั้นสำหรับท่านที่อาจจะไม่ได้มาออมวันนี้หรือฝากวันนี้นะครับแต่ว่าสามารถทำตลอดทั้งเดือนจนถึงสามสิบพฤศจิกายนสองห้าหกสามนะครับท่านก็สามารถลุ้นรางวัลที่มีการออมต่อเนื่องอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ด้วยนะครับเงินฝากรวมออมสินตอนนี้อยู่ที่ สองจุดสี่ ล้านล้านนะครับเราถือว่าเป็นสถาบันการเงินที่มีเงินฝากสูงที่สุดในระบบอันดับหนึ่งอันดับสองสลับไปสลับมานะครับแต่ว่าถือว่าเราเป็นผู้นำเรื่องการออมจริงๆนะครับ product เรื่องการออมเรามีหลายอย่างนะครับแน่นอนสลากออมสินเราเป็น product หลักเป็นเป็น product ที่มีการออมสูงมากเลยครับ เกือบเกือบครึ่งหนึ่งของเงินฝากเราเป็นสลากออมสินนะครับด้วยความที่เราเป็นสถาบันการเงินเพื่อการออมนะครับเงินยอดเงินออมของเราไม่ได้ลดลง นะครับแล้วก็เราเองเป็นธนาคารเดียวที่มีรัฐบาลเป็นประกันนะครับเพราะฉะนั้นเรามีความแข็งแรงสูงมากเรื่องการออมเงินฝากเพิ่มประมาณสัก น่าจะประมาณ สี่ห้าหมื่นล้านนะครับ